ตรุษจีนปีนี้ถ้ายังไม่ได้อั่งเปาจากผู้ใหญ่ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าวันนี้เราจะไปหาอั่งเปาจากตลาดหุ้นกัน วันนี้เรามีข้อมูลชุดใหญ่มากเลยครับ ทั้งบทวิเคราะห์จากหลายโบรกเกอร์ ข้อมูลผลประกอบการล่าสุด และก็คาดการณ์เศรษฐกิจปี 2026 ภารกิจของเราก็คือการเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดนี้แหละครับ เพื่อสกัดออกมาเป็น list หุ้นปันผลสูง 5 ตัว ที่น่าจะแข็งแกร่งที่สุดในช่วงที่เศรษฐกิจอาจจะไม่ได้โตหวือหวานัก แต่ว่าก่อนจะไปกางลายแทงขุมทรัพย์กันนะครับ หากการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้เป็นประโยชน์ และก็อยากเป็นกำลังใจให้ทีมงาน เราก็ขอเชิญชวนร่วมเลี้ยงกาแฟพวกเราได้ง่าย ๆ เลย ผ่านลิงก์ในคำอธิบาย หรือว่าจะกดปุ่ม Super Thanks ก็ได้นะครับ เอาละครับ เตรียมกระดาษปากกาให้พร้อม แล้วมาเริ่มกันเลย
ค่ะ ต้องปูภาพใหญ่กันก่อนเลยว่าทำไมการมองหาหุ้นปันผล ถึงกลายเป็นธีมที่น่าสนใจมาก ๆ ในปี 2026 นี้นะคะ คือจากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย ตัวเลขคาดการณ์ GDP ของไทย โตแบบว่าชะลอตัวค่ะ
ชะลอตัวนี่คือประมาณไหนครับ
อยู่ในกรอบประมาณ 1.5%ถึง 1.7%เท่านั้นเองค่ะ
โอ้โห
ฟังไงค่ะ ในภาวะแบบนี้การจะคาดหวังกำไรจากส่วนต่างราคาหุ้นหรือ Capital Gain อย่างเดียวเนี่ย อาจจะเหนื่อยหน่อย นักลงทุนสถาบันแล้วก็นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็เลยหันมาให้ความสำคัญกับการลงทุนที่สร้างกระแสเงินสดสม่ำเสมอ หรือที่เรียกว่า dividend play มากขึ้นค่ะ
อืม ก็สมเหตุสมผลนะครับ เพราะพอเศรษฐกิจโตช้ากำไรบริษัทโดยรวมมันก็อาจจะได้ไม่ได้สูงมาก แต่มีข้อมูลที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือ การที่ตลาดหุ้นไทยปรับฐานลงมาก่อนหน้านี้ มันมีผลข้างเคียงที่ดีเหมือนกัน คือทำให้อัตราเงินปันผลเฉลี่ยของทั้งตลาด หรือ Set Index Yield เนี่ยขยับขึ้นมาอยู่ระดับ 4.0%ถึง 4.5%เลยทีเดียว
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือค่าเฉลี่ยของตลาด แต่ว่าภารกิจของเราวันนี้คือการหาตัวที่โดดเด่นกว่าค่าเฉลี่ยนั้นขึ้นไปอีก เราเลยตั้งกติกาในการคัดเลือกหุ้นจากข้อมูลทั้งหมด 4 ข้อหลักๆ ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
ข้อแรกเลยนะคะ พื้นฐานต้องดี เป็นธุรกิจที่มีรายได้สม่ำเสมอ ไม่ใช่หุ้นเก็งกำไร ข้อ 2 ปันผลต้องสูง เรามองหาตัวที่คาดการณ์ dividend yield สำหรับปี 2026 ต้องสูงกว่า 7%
7%เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ข้อ 3 ราคาต้องไม่แพง มี valuation ที่น่าสนใจ และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากในยุคนี้คือต้องใส่ใจสังคมและสิ่งแวดล้อมหรือ ESG โดยต้องมีคะแนน Set ESG Rating ตั้งแต่ระดับ BBB ขึ้นไป เพื่อลดความเสี่ยงที่มองไม่เห็นค่ะ
โอเคครับ กติกาชัดเจนมาก พื้นฐานดี ปันผลเด่น ราคาเหมาะสม และก็เป็นบริษัทที่ดีต่อโลกด้วย งั้นเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าครับ จากข้อมูลทั้งหมด ตัวไหนที่โดดเด่นขึ้นมาในกลุ่มการเงิน ที่เป็นเหมือนเสาหลักของตลาดหุ้นบ้านเราครับ
ตัวแรกที่นักวิเคราะห์แทบทุกสำนักพูดถึงตรงกันเลยก็คือ SCB หรือ SCBX ค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญของ SCB คือการปรับโครงสร้างไปเป็น Holding Company ซึ่งมันทำให้การบริหารจัดการเงินทุนมีความคล่องตัวสูงมาก
อ๋อครับ
สามารถส่งผ่านเงินปันผลจากบริษัทย่อยขึ้นมาให้ผู้ถือหุ้นได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย จนกลายเป็นหุ้นปันผลตัวท็อปของกลุ่มธนาคารไปแล้วค่ะ
แล้วตัวเลขที่ว่าโดดเด่นนี่มันน่าสนใจขนาดไหนครับ
คาดการณ์ Dividend Yield รวมสำหรับปี 2026 นะคะ อยู่ในกรอบ 7.6%ถึง 8.3%ค่ะ
โอ้โห สูงมาก
ใช่ค่ะ แต่ไฮไลท์ที่บทวิเคราะห์หลายฉบับขีดเส้นใต้ไว้เลย คือเงินปันผลงวดครึ่งหลังของปี 2025 ที่จะจ่ายในปี 2026 นี้ คาดว่าจะสูงถึง 9.19 บาทต่อหุ้น
9 บาทกว่าเลยเหรอครับ
ค่ะ คิดเป็นผลตอบแทนเฉพาะก้อนนี้ก้อนเดียวก็ประมาณ 6.5%แล้ว ที่สำคัญคือค่า PBV ratio หรืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าทางบัญชี อยู่ที่ 0.97 เท่าค่ะ
PBV ที่ 0.97 เท่า อันนี้ช่วยอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆหน่อยได้ไหมครับว่ามันหมายความว่าอะไร
ได้เลยค่ะ พูดง่ายๆก็คือ เรากำลังซื้อหุ้น SCB ได้ในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าสินทรัพย์สุทธิของธนาคาร ตามที่ลงบัญชีไว้อยู่เล็กน้อยค่ะ มันคล้ายๆกับการที่เราได้ซื้อของในราคาที่มีส่วนลดจากป้ายนิดหน่อย ซึ่งหาได้ไม่บ่อยนักในหุ้นขนาดใหญ่ที่พื้นฐานแข็งแกร่ง แล้วก็มี ESG rating ระดับสูงสุดคือ Triple A
ฟังดูดีมากครับ ได้ซื้อของดีในราคาต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชี แต่ผมขอตั้งข้อสังเกตหน่อย ในฐานะที่เป็นนักลงทุนสายระวังนิดหนึ่ง การที่ SCB เน้นจ่ายปันผลสูงขนาดนี้ ในข้อมูลมีการพูดถึงความเสี่ยงไหมครับว่ามันอาจจะแลกมากับการเติบโตในอนาคตที่ลดลงหรือเปล่า คือเหมือนเอาใจผู้ถือหุ้นระยะสั้น แต่ไม่ได้เก็บเงินไว้ลงทุนเพื่อสู้กับคู่แข่งในระยะยาว
เป็นคำถามที่คมมากค่ะ และเป็นประเด็นที่นักวิเคราะห์ก็ถกเถียงกันอยู่เหมือนกัน แต่ข้อมูลชี้ไปในทางที่ว่า SCB สามารถบริหารจัดการทั้งสองส่วนได้ดีค่ะ ตัวเลขหนึ่งที่สำคัญคือ ROE ที่ยังสูงเป็นอันดับต้นๆของกลุ่ม มันสะท้อนว่าพวกเขายังใช้เงินทุนของผู้ถือหุ้นสร้างผลกำไรได้มีประสิทธิภาพ การเป็น Holding Company ทำให้จัดสรรเงินทุนได้ฉลาดขึ้น คือจ่ายปันผลสูงจากธุรกิจธนาคารที่อิ่มตัวแล้ว แต่ในขณะเดียวกันก็ยังสามารถนำเงินไปลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ อย่างฟินเทคได้อยู่ ถือเป็นการบริหารที่สมดุลค่ะ
เข้าใจเลยครับ เป็นการบริหารพอร์ตธุรกิจที่ลงตัว งั้น SCB คือตัวแทนของธนาคารใหญ่ที่ปรับตัวจนเป็นเครื่องจักรปันผลชั้นดีไปแล้ว ทีนี้ถ้าสำหรับนักลงทุนที่อาจจะไม่ได้ต้องการการเติบโตหวือหวาแบบนั้น แต่เน้นความสม่ำเสมอแบบสุดๆ ชนิดที่ว่าหลับตารับเงินปันผลได้ทุกปี ในกลุ่มการเงินมีตัวไหนเข้าข่ายนี้บ้างครับ
ถ้าพูดถึงคำว่าสม่ำเสมอ ชื่อของ Tisco หรือ Tisco Financial Group จะลอยขึ้นมาเป็นชื่อแรกทันทีเลยค่ะ ตัวนี้ถูกยกให้เป็นมาตรฐานทองคำของหุ้นปันผลเลย มีนโยบายจ่ายปันผลไม่ต่ำกว่า 50%ของกำไร แต่ในทางปฏิบัติที่ผ่านมาเนี่ยจ่ายจริงราวๆ 70-80%มาตลอด
โอ้โห
คาดการณ์ปันผลปีนี้อยู่ที่ประมาณ 7.75 บาทต่อหุ้น คิดเป็น Dividend Yield ประมาณ 7.0%และก็ได้ ESG Rating ระดับ Triple A เช่นกันค่ะ
แต่ผมสังเกตเห็นตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจจากข้อมูล คือค่า PBV ของ Tisco อยู่ที่ประมาณ 2 เท่า สูงกว่า SCB ถึง 2 เท่าตัวเลย มันหมายความว่าเราต้องจ่ายแพงกว่ามูลค่าทางบัญชีเยอะเหมือนกัน เพื่อแลกกับความสม่ำเสมอนี้ ตลาดให้อะไรเป็นพรีเมียมกับหุ้นตัวนี้ครับ
ใช่ค่ะ ตลาดให้พรีเมียมกับทิสโก้จริง ๆ ซึ่งบทวิเคราะห์ให้เหตุผลไว้ 2 ข้อหลักๆ 1 คือธุรกิจของเขาเป็นธุรกิจเฉพาะกลุ่มหรือ niche market ที่แข็งแกร่งมาก ทั้งสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ แล้วก็ธุรกิจบริหารความมั่งคั่ง
Wealth Management ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งมีความผันผวนต่ำกว่าสินเชื่อรายใหญ่หรือ SME และ 2 คือความสม่ำเสมอของผลตอบแทนที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วหลายสิบปี นักลงทุนเลยมองเป็นหุ้นเชิงรับ หรือ defensive stock ที่ยอมจ่ายแพงขึ้นเพื่อซื้อความสบายใจค่ะ
แล้วความเสี่ยงล่ะครับ อย่างธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์นี่ อาจจะโดน disrupt จากโมเดลการเงินใหม่ๆ ของรถยนต์ไฟฟ้าไหมครับ ทิสโก้พร้อมรับมือเรื่องนี้แค่ไหน
ประเด็นนี้เป็นความเสี่ยงที่ถูกพูดถึงเหมือนกันค่ะ แต่สิ่งที่นักวิเคราะห์มองว่าเป็นกันชนชั้นดี คือธุรกิจ wealth management ที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีความผูกพันกับลูกค้าสูงมาก มันช่วยสร้างสมดุลให้กับพอร์ตสินเชื่อรถยนต์ทำให้ภาพรวมของ Tisco ยังคงแข็งแกร่งและคาดการณ์ได้ง่าย
อืม
ดังนั้นพรีเมียมที่ตลาดให้ก็ยังถือว่าสมเหตุสมผลสำหรับนักลงทุนที่ต้องการความแน่นอนค่ะ
ชัดเจนครับ ทิสโก้คือตัวเลือกสำหรับสายอนุรักษ์นิยม ที่ต้องการเงินปันผลที่คาดเดาได้ เอาละครับ เรามีหุ้นในกลุ่มการเงิน 2 ตัวแล้ว ลองเปลี่ยนกลุ่มไปดูภาคส่วนที่หลายคนมองว่าเสี่ยงสูง แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะให้ผลตอบแทนสูงมากเหมือนกัน อย่างกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ในข้อมูลของเรามีตัวไหนน่าสนใจบ้างครับ
มีแน่นอนค่ะ และตัวนี้เป็นโอกาสในสไตล์ High Yield High Risk อย่างแท้จริง นั่นก็คือ SIRI หรือแสนสิริค่ะ ตัวนี้ให้ปันผลที่คาดว่าจะสูงที่สุดในลิสต์นี้เลยนะคะ อยู่ในกรอบ 8.9%ถึง 11.03%
ปันผลแตะสองหลัก แต่มันมักจะมาพร้อมกับคำถามเสมอว่าทำไมถึงสูงขนาดนั้น ราคาหุ้นตกต่ำเพราะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ผมเห็น PBV ของแสนสิริอยู่ที่แค่ 0.47 เท่า มันแปลว่าอะไรครับ ตลาดกำลังบอกอะไรเรา
นี่คือหัวใจสำคัญของการลงทุนในแสนสิริเลยค่ะ PBV ที่ 0.47 เท่า มันสะท้อนว่าตลาดกำลังมองว่าสินทรัพย์ในมือของแสนสิริ โดยเฉพาะที่ดินและโครงการที่ยังขายไม่หมด มีมูลค่าจริง ๆ แค่เกือบๆครึ่งเดียวของที่ลงบัญชีไว้
โอ้โห
ซึ่งเป็นมุมมองที่ค่อนข้างมองโลกในแง่ร้ายแบบสุดโต่งมากค่ะ
แล้วในความเป็นจริงตามข้อมูลที่เรามี มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ข้อมูลจากบทวิเคราะห์ชี้ว่า แม้ภาพรวมอุตสาหกรรมจะเผชิญความท้าทายเรื่องกำลังซื้อและดอกเบี้ย แต่ Inventory หรือโครงการในมือของ SIR ส่วนใหญ่ยังอยู่ในทำเลที่มีศักยภาพ และบริษัทยังมีรายได้จากธุรกิจบริหารโครงการเข้ามาช่วยพยุงกระแสเงินสดได้ดีด้วย
ครับ
จุดที่น่าสนใจที่สุดคือความไม่สมมาตรของความเสี่ยงกับผลตอบแทนค่ะ ถ้า sentiment ตลาดเปลี่ยนหรือรัฐมีมาตรการกระตุ้นอสังหา แค่ PBV วิ่งกลับไปที่ 0.7 เท่า ซึ่งก็ยังต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีอยู่ดี
อืม
นั่นหมายถึง upside ของราคาหุ้นเกือบ 50%แล้วนะคะ ซึ่งนี่ยังไม่ได้นับรวมเงินปันผลอีกเกือบ 10%เลย
โอ้โห ฟังดูเป็นโอกาสแบบ turnaround ที่น่าสนใจมาก แต่ก็ต้องแลกมากับการยอมรับความผันผวนของอุตสาหกรรมด้วย แล้วถ้าเกิดว่ามีนักลงทุนที่สนใจกลุ่มอสังหา แต่อาจจะรับความเสี่ยงแบบ SIR ไม่ไหว อยากได้อะไรที่อยู่ตรงกลางระหว่างการเติบโตกับปันผลที่ดี มีตัวเลือกอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ ตัวนั้นคือ AP หรือ AP Thailand ที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า Growth and Yield
Growth and Yield
คือเป็นหุ้นที่ยังมีการเติบโตจากการเปิดโครงการใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง แต่ในขณะเดียวกันก็ยังให้ปันผลในระดับที่น่าสนใจมากค่ะ
เติบโตด้วย ปันผลด้วย แผนการเติบโตของเขาน่าสนใจแค่ไหนครับ
ในช่วงปี 2025 ถึง 2026 AP มีแผนเปิดโครงการใหม่ถึง 42 โครงการ มูลค่ารวมกว่า 6.5 หมื่นล้านบาท โดยจะเน้นเจาะกลุ่มลูกค้าระดับกลางถึงบน ซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากภาวะดอกเบี้ยขาขึ้นน้อยกว่ากลุ่มอื่น
ครับ
ในฝั่งของปันผลก็คาดการ Dividend Yield อยู่ในกรอบ 6.8%ถึง 7.84%ค่ะ
แผนการเติบโตดูค่อนข้าง aggressive นะครับ คำถามคือ แล้วเขาจะเอาเงินจากไหนมาลงทุนพร้อมๆ กับจ่ายปันผลสูงระดับ 7%ได้พร้อมกัน ในบทวิเคราะห์ได้พูดถึงความยั่งยืนของนโยบายนี้ไหมครับ หรือว่าเป็นการจ่ายปันผลเพื่อดึงดูดนักลงทุนเฉย
เป็นประเด็นที่ต้องพิจารณาเลยค่ะ แต่กุญแจสำคัญที่นักวิเคราะห์ชี้ให้เห็นคือ นโยบายการจ่ายปันผลของ AP ที่ระบุชัดเจนว่าจ่ายไม่เกิน 50%ของกำไรสุทธิ
ๆ อ๋อ
นี่เป็นสัญญาณของวินัยทางการเงินที่ดีมากค่ะ มันหมายความว่าปันผลที่เราได้รับมาจากกำไรจริง ๆ และบริษัทก็ยังเหลือเงินอีกครึ่งหนึ่งเพื่อนำไปลงทุนขยายกิจการต่อได้ โดยไม่ต้องก่อหนี้มากเกินไป เป็นการสร้างสมดุลที่ดีมากค่ะสำหรับ ESG rating ก็อยู่ที่ระดับสูงคือ AA ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ AP คือส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างการเติบโตและปันผล ตอนนี้เรามีครบ 4 ตัวแล้ว ทั้งกลุ่มการเงินและอสังหา ซึ่งก็ยังเป็นกลุ่มที่อิงกับภาวะเศรษฐกิจอยู่พอสมควร สำหรับตัวสุดท้าย มีตัวไหนในข้อมูลของเราที่ลักษณะธุรกิจ มีความมั่นคงคล้ายๆ กิจการสาธารณูปโภค ที่รายได้ไม่ค่อยผันผวนตามเศรษฐกิจบ้างไหมครับ
ตัวสุดท้ายเป็นไปตามโจทย์นั้นเลยค่ะ คือ DMT หรือทางยกระดับดอนเมือง จุดเด่นที่สุดคือลักษณะธุรกิจที่รายได้มาจากค่าผ่านทางที่ค่อนข้างแน่นอนทำให้กระแสเงินสดแข็งแกร่งและคาดการเงินปันผลได้ง่ายมาก
แล้วยิวเป็นยังไงครับ
ณ ปัจจุบัน Dividend Yield อยู่ที่ 7.19%ค่ะ
ให้ผลตอบแทนสูงมากสำหรับธุรกิจที่มั่นคงขนาดนี้ แต่ผมเห็นตัวเลข PE อยู่ที่ประมาณ 13 เท่า ซึ่งสูงที่สุดในลิสต์นี้ ทำไมนักลงทุนถึงยอมจ่ายแพงกว่าตัวอื่นเพื่อซื้อ DMT ครับ
เหตุผลก็คือนักลงทุนยอมจ่ายแพงขึ้น เพื่อแลกกับความแน่นอนค่ะกำไรของ DMT คาดการณ์ได้ง่ายกว่าธุรกิจอสังหาหรือธนาคารมาก มันแทบจะไม่ผันผวนเลย แต่จุดเด่นที่แท้จริงที่นักวิเคราะห์ชื่นชอบ และทำให้ DMT แตกต่างจากหุ้นปันผลตัวอื่น คือความถี่ในการจ่ายปันผลค่ะ
อ่า ใช่เลย ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องนี้พอดี
ถูกต้องค่ะ DMT มักจะจ่ายปันผลเป็นรายไตรมาสหรือครึ่งปีทำให้นักลงทุนที่เน้นกระแสเงินสดมีเงินเข้าพอร์ตอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี
ไม่ต้องรอรับก้อนใหญ่ปีละครั้ง
ใช่ค่ะ ซึ่งสำหรับบางคนนี่คือคุณสมบัติที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ
เหมือนมีรายได้ประจำจากค่าทางด่วนเลย โอเคครับ ได้รายชื่อหุ้นครบทั้ง 5 ตัวแล้ว แต่คำถามที่สำคัญไม่แพ้กันคือ จะเข้าซื้อตอนไหนดี การจับจังหวะเวลาสำคัญแค่ไหนครับ
สำคัญมากค่ะ เพราะมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า dividend run
Dividend Run
คือราคาหุ้นมักจะวิ่งขึ้นในช่วงก่อนวันขึ้นเครื่องหมาย XD เพราะจะมีแรงซื้อเข้ามาเพื่อหวังรับเงินปันผล ดังนั้นถ้าเราไปไล่ซื้อตอนใกล้ๆวัน XD มากเกินไป ต้นทุนของเราจะสูงขึ้น และเปอร์เซ็นต์ยิวที่เราได้รับจริง ๆ ก็จะลดลง
แปลว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการทยอยสะสมก็คือช่วงนี้เลย
ถูกต้องค่ะ บทวิเคราะห์ส่วนใหญ่แนะนำว่าช่วงเวลาทองคือกลางเดือนมกราคมไปจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เป็นช่วงที่จะสามารถล็อกผลตอบแทนที่สูงได้ก่อนที่ราคาจะปรับตัวขึ้นไปมาก
ครับ แล้วพอจะคาดการณ์ปฏิทิน XD คร่าวๆ ได้ไหมครับ
ได้ค่ะสำหรับ CRI จะอยู่ช่วงกลางเดือนมีนาคม SCB กับ Tisco ปลายเดือนเมษายน AP ต้นเดือนพฤษภาคม ส่วน DMT ที่จ่ายบ่อย คาดว่ารอบถัดไปจะอยู่ช่วงกุมภาพันธ์หรือมีนาคมนี้ค่ะ
ได้จังหวะเข้าซื้อแล้ว แต่ก็ต้องมีคำเตือนด้วย เรื่องของกับดักเงินปันผล เรื่องนี้สำคัญมาก ช่วยอธิบายหน่อยครับว่ามันคืออะไร
สำคัญที่สุดเลยค่ะ กับดักปันผลหรือ dividend trap คือการที่เราหลงไปกับตัวเลขเปอร์เซ็นต์ปันผลสูงๆ เพียงอย่างเดียว โดยไม่ได้ดูว่าเบื้องหลังของมันคืออะไร บางครั้งเปอร์เซ็นต์ที่สูงนั้นอาจจะมาจากราคาหุ้นที่ลดลงอย่างหนัก เพราะพื้นฐานของธุรกิจกำลังแย่ลง ไม่ใช่เพราะบริษัทกำไรดีเป็นพิเศษค่ะ
ในข้อมูลของเรามีกรณีศึกษาที่ต้องระวังบ้างไหมครับ
มีค่ะ ข้อมูลระบุถึงเคสที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด เช่น LH หรือ Land and House ที่ยอด Pre-sales ในไตรมาสล่าสุดออกมาต่ำกว่าเป้า หรือ ORI หรือ Origin ที่ยอดขายในบางไตรมาสลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ในกรณีแบบนี้ แม้จะเห็นว่าปันผลอาจจะยังดูสูง แต่มีความเสี่ยงที่หลังวันขึ้นเครื่องหมาย XD ราคาหุ้นจะร่วงลงมากกว่าเงินปันผลที่ได้รับ สุดท้ายก็จะกลายเป็นการขาดทุนแทนที่จะเป็นกำไรค่ะ
เข้าใจเลยครับ ต้องแน่ใจว่าปันผลนั้นมาจากกำไรที่แข็งแกร่ง ไม่ใช่จากราคาหุ้นที่ตกต่ำเพราะธุรกิจมีปัญหา เอาละครับ เรามาสรุปกันดีกว่าว่า หุ้นทั้ง 5 ตัวนี้จากการวิเคราะห์ข้อมูลของเราเหมาะกับนักลงทุนสไตล์ไหนครับ
โดยสรุปนะคะ หุ้นชุดนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักลงทุนสาย passive income ที่ต้องการสร้างกระแสเงินสดจากพอร์ตการลงทุน หรือนักลงทุนสายออมหุ้น DCA ที่เน้นลงทุนระยะยาว และต้องการผลตอบแทนที่สม่ำเสมอค่ะ
แต่คงไม่เหมาะกับสายซิ่ง
ใช่ค่ะ คงไม่เหมาะกับนักลงทุนสายซิ่งหรือ Day Trade เพราะกลยุทธ์นี้ต้องอาศัยการถือครองหุ้นเพื่อรอรับปันผล ซึ่งอาจไม่ตอบโจทย์สไตล์การลงทุนที่เน้นความเร็วค่ะ
ยอดเยี่ยมมากครับ วันนี้เราเจาะลึกกันครบถ้วนจริง
ขอฝากข้อคิดไว้นิดนึงนะคะ ว่าการลงทุนในหุ้นปันผลสูงเป็นกลยุทธ์ที่ดีมากในภาวะเศรษฐกิจโตช้า แต่หัวใจสำคัญคือต้องติดตามผลประกอบการของบริษัทอย่างสม่ำเสมอด้วย อาจจะลองพิจารณาจัดพอร์ต โดยให้น้ำหนักกับหุ้นที่มีความมั่นคงสูง อย่าง SCB Tisco และ DMT เป็นแกนหลัก แล้วมีหุ้นที่มีโอกาสเติบโตและราคายังถูกอย่าง AP กับ Series เป็นส่วนเสริมเพื่อเพิ่มผลตอบแทนค่ะ
ครบถ้วนนะครับจาก5หุ้นปันผลเด่นที่เราสกัดมาจากข้อมูลกองโต ใครสนใจตัวไหน อย่าลืมไปทำการบ้านต่อ ดูทั้งงบการเงินและกราฟเทคนิคอีกทีนะครับ และขอฝากประโยคสำคัญไว้ว่าจำไว้ว่า ปันผลคือส่วนหนึ่งของกำไร แต่ไม่ใช่ทั้งหมดของการลงทุน วางแผนให้ดีก่อนตัดสินใจนะครับ หวังว่าการเจาะลึกของเราในวันนี้ จะเป็นเหมือนอั่งเปาทางความรู้ให้กับนักลงทุนนะครับ และถ้าชื่นชอบการวิเคราะห์ข้อมูลแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือสนับสนุนทีมงานผ่านการเลี้ยงกาแฟที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมมีคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อคำถามที่น่าคิดก็คือ ถ้าเศรษฐกิจไทยกลับมาเติบโตได้ดีกว่าที่คาดการไว้ หุ้นปันผลสูงเหล่านี้จะยังคงน่าสนใจอยู่หรือไม่ หรือถึงเวลาที่เราควรจะหันไปมองหาหุ้นเติบโตหรือ growth stock แทน นี่คือสิ่งที่นักลงทุนต้องเตรียมพร้อมปรับกลยุทธ์เสมอครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ